โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจฮันแนะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันแต่พี่ๆมีค่าจะส่ง50 บาทเด้อแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ 0649310997 จ้ามาจ้ามาพี่มาเริ่มกันลุยซับพูนผลจากต้นนี้ด่างสวยแดงเข้มๆต้นใหญ่ต้นโตกระถาง6นิ้วครับพี่ แดงเข้มๆสวยแสบตาซับพูนผลจ้ะซับพูนผล นี่ ต้นนี้แดงแดงสวยจัดด่างแดงสวยจัด350จ้ะพี่ต้นนี้เนาะ350ซับพูนผลจ้ะ หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วซับพูนผลด้านข้างนะพี่กระถาง6นิ้วเนาะกระถาง6ซับพูนผลต้นนี้350ต้นใหญ่ๆด่างแดงสวยๆกันเลย ถัดมาเป็นพรเจ้าสัวครับพี่พรเจ้าสัวหน้าด่างสวยครับพี่พรเจ้าสัวสวย6นิ้วกระถาง6นิ้ว250จ้ะ พรเจ้าสัวด่างสวยๆ ด่างสวยๆนี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดนะจ๊ะไม่มีหลุดเนาะกระถาง6นิ้ว ฟอร์มเต็มๆ กระถาง250พรเจ้าสัวจ้า ถัดมาเป็นอสงไขยใหญ่กันหน่อยครับพี่อสงไขยใหญ่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์หน้าชมพู สวยเข้มๆไม้6เดือนนะพี่เนาะไม้อายุประมาณ6เดือนอย่างขั้นต่ำเพราะว่าอย่างรุ่นก่อนหน้านี้ที่ไปแบ่งไปนี่คือมีหน่อกันหมดแล้วจ้ะมีหน่อกันหมดแล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวหน่อก็มาครับพี่บางทีเขาแทงเขี้ยวอยู่เนาะแต่รุ่นที่ปลูกพร้อมกันมีหน่อไปแล้วแล้วก็ไปแล้วไปแล้วอ่ะอสงไขย ใหญ่แม่พันธุ์500 บาทครับพี่หน้าชมพูเข้มๆสวยๆแบบนี้ไม้อายุอย่างน้อย6เดือนครับพี่ที่ปลูกเลี้ยงมาเนาะฟอร์มสวยจึ้งๆเลยต้นที่1ครับพี่ต้นที่1อสงไขยใหญ่กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วต้นที่1ต้นที่1ต้นที่1ที่1นะครับต้นที่2จ้าต้นที่2หมดรุ่นน่าจะหมดรุ่นแล้วพี่หมดนี้ก็นู่นรอผ่า ล็อตใหม่เลี้ยงอีกนานเลยต้นที่2ครับพี่อสงไขยใหญ่500 บาทกระถาง6นิ้วไซส์แม่พันธุ์หน้าชมพูสวยเข้มปัดสวยเข้มปัด นี่เดี๋ยวหน่อก็มาจะมีรุ่นนี้เนาะหน่อก็มาหัวแก่ได้ที่หน้าสวยหน้าสวยหน้าชมพูสวยมาก ต้นที่2ครับพี่อสงไขยใหญ่ต้นที่2เนาะ500 บาท สวยแจ่มๆ อันนี้อ่ะขึ้นไปแล้วให้ดูภาพนิ่งอีกที <laughs> ซับพ้นผล จะมาโชว์ซ้ำกันอีกซะแล้ว350กระถาง6นิ้วเด้อเบซับพ้นผล หน้าสวยๆจ้ะหน้าสวยๆเนาะ ถัดมาด้านนี้เป็นลูกไม้ผ่าหน้าชมพูทองครับพี่ใบยาวใหญ่สวยๆ ลูกไม้ผ่านี้หน้าชมพูเข้มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เนาะแล้วก็พื้นใบจะออกด่างออก เขียวขี้ม้าใช่ไหมออกเป็นมิ้นท์หน่อยออกเป็นมิ้นท์นี่ใบนี้ใหม่ๆล่าสุดเปิดทองเลยนะพี่เนาะนี่ชมพูทองมาเลยลูกไม้ผ่าด่างสวย300 บาทครับพี่กระถาง6นิ้ว ลูกไม้ผ่าด่างชมพูทอง300 บาทต้นที่1จ้ะต้นที่1ต้นที่1กระถาง6นิ้วต้นใหญ่ๆกระถาง6นิ้ว อ่ะต้นที่2จ้ะพี่ต้นที่2 ลูกไม้ผ่าด่างสวยด่างชมพูทอง ต้นนี้300 บาทเช่นกันต้นที่2จากกระถาง6 นิ้ว ต้นที่2ต้นที่2เอาแดดออกทำไมฝนตกแล้วทำไมฝนตกแล้วลินลินเฉยลงเม็ดโปแปะโปแปะนะครับพี่เนาะถัดมาเป็นรัตนรุ่งเรืองหน้าด่างสวยจะพี่กระถาง6 นิ้วเนาะรัตนรุ่งเรือง350จ้า รัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรือง กระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6 นิ้วเนาะ ฟอร์มแจ่มๆเลยอ่ะต้นที่1ต้นที่1รัตนรุ่งเรืองต้นที่1 350นะพี่ต้นที่1เนาะ ต้นที่1อันนี้ต้นที่2เปิดหน้าทองมาแล้วครับพี่ต้นนี้ รัตนรุ่งเรือง ต้นที่2อ๋ออันนี้มี2ต้นในกระถางครับพี่ผมก็ว่าทำไมใบเขาดกแปลกๆเนาะ นี่ใบนี้เปิด หน้าด่างทองออกมาเลยสวยๆครับพี่รัตนรุ่งเรืองต้นนี้ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เนาะ อันนี้อ่ะ2ต้นคู่ไปเลยแล้วกันครับพี่ต้นนี้2ต้นคู่ไปเลย2ต้นในกระถางนะครับ350ต้นที่2จ้ะต้นที่2รัตนรุ่งเรืองต้นที่3ต้นที่3ต้นที่3กระถาง6 นิ้ว350เช่นกันจ้ะพี่350เช่นกันเนาะแล้วก็ รัตนรุ่งเรือง ต้นที่4จ้ะอันนี้ด่างดีจัด ด่างดีจัดด่างดีจัดรัตนรุ่งเรืองต้นที่4กระถาง6 นิ้ว350เช่นกันจ้า350เช่นกันมีรุ่งเรืองแล้วก็ต้องมีรุ่งโรจน์ใช่ไหมพี่รัตนรุ่งโรจน์เนาะ นี่ด่างชมพูสวยๆเลยหลอดใหม่แจ่มจรัสชัดจริงออกมาเลยจ้ะพี่ นี่หลอดใหม่ แจ่มจรัสชัดจริงออกมาเลยรัตน รุ่งโรจน์รัตนรุ่งโรจน์รัตนรุ่งโรจน์นะครับพี่เนาะ300 บาทจ้ะรุ่งโรจน์เอา300กันรัตนรุ่งโรจน์300 บาท300 บาทกระถาง6 นิ้วนะครับกระถาง6 นิ้วเนาะต้นที่1ต้นที่1รัตนรุ่งโรจน์ต้นที่1นะรัตนรุ่งโรจน์ ต้นที่2ครับพี่หลอดใหม่สวยออกมาเลย หลอดใหม่แจ่มหลอดใหม่แจ่มนี่ กระถาง6 นิ้วรัตนรุ่งโรจน์ ด่างออกเหลืองชมพูนะพี่เนาะรัตนรุ่งโรจน์ตอนโตมีด่างเหลืองทองด้วยนะจ๊ะตอนโตเนาะอันนี้ผมว่าหลอดใหม่เนี่ยเหลืองมาแล้ว เหลืองทองสวยมาแล้วรัตนรุ่งโรจน์ต้นที่2จ้ะ300 บาท300 บาทรัตนรุ่งโรจน์แล้วก็ รัตนรุ่งโรจน์ต้นที่3ครับพี่ต้นที่3เนาะเหมือนมีหน่อเลย อ่ะมีอีกต้นหนึ่งด้านล่างครับพี่มี2ต้นในกระถาง มี2ต้นมีหน่อน้อยมาแล้วมีหน่อน้อยมาแล้ว มีหน่อน้อยมาแล้วรัตนรุ่งโรจน์ต้นที่3นะพี่300 บาทเนาะ ต้นนี้ต้นที่3มีหน่อน้อยมาแล้วจ้ะ2ต้นคุ้มๆเลย2ต้นคุ้มๆเลยรัตนรุ่งโรจน์จ้า ตรงนี้มีเพชรพระนครเพชรพระนครนี่ด่างแดงจึ้งๆครับพี่หลอดใหม่ แป้นแหรนออกมาเลยเพชรพระนครนะพี่กระถาง6 นิ้ว400 บาทจ้าหน้าเทพๆด่างแจ่มๆแบบนี้ หลอดใหม่นี่สวยแจ่มฟ้าออกมาเลย เดี๋ยวถ้ากลางมาแล้วไม่ด่างนะพี่ยินดีเคลมยินดีคืนเงินจ้ะมาแดงสักขนาดนี้เนาะมาแดงสักขนาดนี้สวยแจ่มเลยเพชรพระนครครับ 400 บาทกระถาง 6 นิ้วต้นที่ 1ครับพี่ต้นที่ 1เนาะต้นที่ 1เพชรพระนครอ่ะต้นที่ 2เพชรพระนครต้นที่ 2จ้าเพชรพระนครต้นที่ 2กระถาง 6 นิ้ว400 บาทเช่นกันจ้ะพี่ๆต้นไซส์ใหญ่โตหน้าแดงแจมแจมเพชรพระนครนะครับ นี่ ต้นที่ 2 400 บาทจ้ะ400 บาท และเพชรพระนครต้นที่ 3ครับพี่ ดูด้านนี้หลอดใหม่ก็โอ้โห สวยแจ่มโบ๊ะออกมาเลยอ่ะเพชรพระนครต้นที่3เนาะต้นที่ 3เดี๋ยวส่องหลอดให้ดูครับพี่เดี๋ยวส่องหลอดให้ดู นี่เดี๋ยวผมหมุนฟอร์มให้ดูก่อน กระถาง 6 นิ้ว เพชรพระนคร400 บาทต้นที่ 3จ้ะต้นที่ 3นี่ ด่างตั้งแต่ใบร่างและยันต้นโตปัจจุบันหลอดใหม่ครับพี่หลอดใหม่หลอดใหม่ด่างเด้อหลอดใหม่ด่างเด้อหลอดใหม่ด่างเด้อนี่ นะ นี่เอียงให้ดูกันชัดๆไปเลยเพชรพระนครต้นที่3 400 บาทเช่นกันจ้ะ400 บาทเช่นกันเพชรพระนครต้นที่ 3ต้นที่3นี่กระถาง 6 นิ้วกระถาง 6 นิ้วเนาะ สวยแหลมๆเลย มีราศีมาแบ่งครับพี่ราศีสิงห์ราศีสิงห์ ตับไม้ตับบอลกราบตับราศีเนาะ1ใน 12 ราศีครับพี่1ใน 12 ราศี สวยๆต้นนี้ ราศีสิงห์ราศีสิงห์450 บาทครับพี่นี่ด่างชมพูอมม่วงขาวชมพูอมม่วงมาเลยนี่ กระดูกเข้มๆแจ่มๆดูเข้มๆแจ่มๆราศีสิงห์ กระถาง 6 นิ้วกระถาง 6 นิ้วครับพี่450 บาทราศีสิงห์เนาะ นี่ฟอร์มด่างเทพๆสวยๆกันเลยจ้า ต้นนี้พรเจ้าสัวเมื่อกี้ขึ้นคลิปไปน่าจะ1ต้นเป็นต้นที่2แล้วกันครับพี่ตัวนี้ใส่ number ให้ พรเจ้าสัวต้นที่2ครับพี่250ไม้กระถาง6นิ้วครับกระถาง6นิ้วหน้าสวยๆ นี่ ฟอร์มโตๆ หน้าอย่างได้ด่างแจ่มแจ่มพรเจ้าสัวต้นที่2ครับพี่ กระถาง6เนาะ250 บาทครับ250 บาท มะนีมะนีหน่อยมะนีหน่อยไม่ใช่มณีล้อมเพชรนะจ๊ะพี่ตอนนี้มณีมรกตจ้ามณีมอมณีมอนี่ใบเอ้ยรอดใหม่ ใบใหม่ด่างเหลืองสวยเอามาเลยชมพูเหลืองทองมาแล้ว มณีมรกต6นิ้วครับพี่300 บาทหน้าสวยๆคัดแต่หัวกะทิกะทิมาแบ่งมณีมรกต300 บาทจ้ะ300 บาทมณีมรกตต้นนี้เอาขึ้นไปต้นเดียวพอแล้วกัน อันนี้รอโตหน่อยไหมหรือยังไง <laughs> มันก็ สวยอ่ะขึ้นเลยแล้วกันต้นที่1เนาะต้นที่1อันนี้ต้นที่1ก่อนแล้วกัน มณีมรกตต้นที่1จ้ะนี่หลอดใหม่ครับพี่หลอดใหม่ หลอดใหม่มาสวยจัดเลยเหลืองมาเลย หน้าชมพูเหลืองแหละต้นนี้มณีมรกต300 บาทกระถาง6นิ้วต้นที่1นะครับ มณีมอต้นที่2มณีมรกตต้นที่2 300 บาทกระถาง6นิ้วจ้า ต้นที่2มณีมรกตต้นที่3ครับพี่มณีมรกต มณีมรกตอย่าให้ผมพูดรัวพูดหลายต้นมณีมรกตเฉยมณีมรกตขออภัยด้วยครับพี่มณีมรกต300 บาทจ้ะ300 บาท300 บาท กระถาง6นิ้วหน้าด่างสวยๆคัดมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่เขียวๆอยู่ข้างรั้วนู้นความเบิร์ดความเบิร์ดเนาะ พรเจ้าสัวต้นที่3ก็หน่อยครับพี่หน้าแดงเลยอันนี้หน้าแดงสวยเลยพรเจ้าสัว ต้นที่3จ้ากระถาง6นิ้ว หน้าแดงสวย หน้าแดงสวยออกชมพูเข้มๆออกไปทางแดงกันหน่อยพี่เนาะ นี่พรเจ้าสัวฟอร์ม6นิ้วจ้าต้นที่3 250นะครับ250เด้อ อันนี้ บัวสวรรค์บัวสวรรค์ บัวสวรรค์เดี๋ยวไว้ก่อนรอฟื้นโตๆอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เพชรพระนครเมื่อกี้ขึ้นไปเท่าไหร่นะพี่เดี๋ยวนะผมดูก่อน1 2 3ใช่ไหมเพชรพระนครขึ้นต้นนี้ด้วยต้นที่4จ้ะฮาฟเคิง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 ฮาฟครึ่งนั่นแหละพี่ฮาฟครึ่ง โหรอดใหม่ รอดใหม่ แดงแป๊ดออกมาเลยจะเห็นไหมพี่อาจจะสะท้อนแสงหน่อยเนาะย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ต้นจริงนี่คือแดงแดงออกมาเลย แดงออกมาเลยน่าจะแดงแบบนี้ทั้งใบจ้ะพี่หรืออาจจะฮาฟครึ่งก็ไม่รู้เพราะว่าขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว เพชรพระนครต้นที่4จ้ะต้นที่4 400 บาทฟอร์มกระถาง6นิ้วสวยๆจ้ะสวยไม่สวยดูจากต้นนี้ครับพี่ให้ดูความสวยแซ่บของน้องสวยจนน้องตั๊กแตนอดใจไม่ไหว <laughs> แทะไปแล้วแต่ว่าอันนี้เจอตัวจ้ะพี่กำลังแบบว่าเกาะใบกินแซ่บๆเลยนะอันนี้จัดการเรียบร้อยแล้วครับพี่หยิบออกไปแล้วโดนแค่ต้นนี้โดนแค่ต้นนี้ เพราะว่าผมมาเดินเดินเลาะ ทุกวันแหละพี่เนาะเพราะว่าเราก็ต้องดูพวกตั๊กแตนพวกหนอนด้วยบางทีเรา ถ้าไม่ได้มาดูนี่ก็คืออาจจะลามไปต้นอื่นนะครับอาจจะลามไปต้นอื่นแต่ต้นนี้โอเคปลอดภัยดีแล้วครับพี่สวยแซ่บไปเรียบร้อยเพชรพระนครต้นนี้ ดาราดารา ดารากันหน่อยจ้ะดารากันหน่อยดารากันหน่อยดารานพรัตน์ครับพี่ดารานพรัตน์กันหน่อย450กระถาง6นิ้วป้ายลึกๆป้ายสวยป้ายแจ่มดารานพรัตน์อ๋อขอแจ้งตำหนิต้นนี้หน่อยนะพี่ต้นที่1แล้วกันเนาะ ใบนี้ครับพี่น่าจะเป็นตอนที่ ขยับกระถางขยับกระถางแบบว่า ขยับกระถางยกถาดย้ายต้นไม้กันย้ายตู้นะพี่เนาะ ใบนี้น้องอาจจะโดนหนีบไปหน่อยนะจ๊ะพี่ใบนี้อาจจะโดนหนีบไปหน่อยเป็นใบรองเนาะอันนี้ใบล่าสุดใบนี้ นี่ขอพี่ถ้าพี่รับได้โอเคเรื่องใบนะพี่ถ้าไม้สวยแต่ว่าไม่ซีเรียสเรื่องใบหนีบต้นนี้ก็เนาะ จัดไปครับพี่450จ้ะดารานพรัตน์กระถาง6นิ้วต้นที่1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 ดาราต้นที่2ครับพี่ ดารานพรัตน์ต้นที่2ดารานพรัตน์ต้นที่2นี่ป้ายสวยๆฟอร์ม6นิ้วต้นใหญ่ๆ ฟูๆกระถาง6 450จ้ะ ดารานพรัตน์ หน้าสวยต้นที่2ต้นที่2ดาราต้นที่3ครับพี่ดาราต้นที่3เนาะ ต้นที่3กระถาง6นิ้ว450เช่นกันจ้ะ ดารานพรัตน์ต้นที่3นี่คือ3อ่ะมีต้นนี้อีกสักต้นครับพี่ดารานพรัตน์ต้นที่4ต้นที่4ต้นที่4แล้วคือ4ต้นครับพี่ต้นที่4 450กระถาง6นิ้วป้ายลึกป้ายสวยป้ายแจ่มแจ่มจ้ะพี่ดาราดาราดาราสมชื่อดารานพรัตน์จ้าดารานพรัตน์ ด้านนี้หลวงตา <laughs> อันนี้รอฟอร์มโตรอฟอร์มโตหลวงตา มีใครอยากเลี้ยงไซส์ baby ไหมพี่แต่คืออันนี้น้องด่างดีจ้ะนะใบใหม่ half ครึ่งเลย หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง300แล้วนะพี่ต้นนี้กระถาง6นิ้วอันนี้ up คือรอฟอร์มโตเลย300บาทหลวงตาเมือง กระถาง6นิ้ว half ครึ่งใบนี้แล้วก็ใบใหม่ล่าสุดตรงกลางครับพี่ก็ half ครึ่งหลวงตาเมือง แบ่ง300แล้วนะพี่จริงๆฟอร์มลง6นี่เพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็ใหญ่แล้วพี่แป๊บเดียวเขาก็ใหญ่แล้วเนาะหลวงตาเมือง ถัดมาด้านนี้เป็นไม้ใหม่ตับแมวครับพี่ใบพื้นใบ สีออกมิ้นท์เนาะไม่ใช่สีเขียวนะพี่พื้นใบเนาะออกมิ้นท์เลยนะเป็นสีเขาเรียกว่าสีมิ้นท์เนาะแล้วก็ด่างชมพูจ้ะ ด่างชมพู นี่หวานหวานชื่อว่า สีสวาดจ้ะต้นนี้ สีสวาด ไม้ตับแมวก็คือเป็นชื่อแมวเลยพี่เป็นชื่อแมวเนาะสีสวาดต้นนี้นี่350 บาทจ้ากระถาง6นิ้วสีสวาดสีสวาด จริงๆน้องเป็นไม้ด่างประมาณนี้นะพี่ไม่ได้ด่างเผือกด่างอะไรนะเพราะว่าเป็นพื้นใบมิ้นท์แล้วก็ด่างชมพูแบบนี้นะครับพี่น้องแข็งแรงดีเด้อ350สีสวาดจ้ะแมวสวยอันนี้แมวสายหวานแมวสายหวาน ด้านนี้มหาราชมหาราชมหาราช ไม้ป้ายเขียว ชมพูฟอร์มใบสวยๆครับพี่กระถาง6นิ้ว250 บาทจ้ะมหาราชยกกันดูครับพี่ นี่เนาะ มหาราชนี่250ครับพี่มหาราชมหาราชสวยๆมหาราชสวยๆ แล้วก็มีตรงนี้ก็สวยจ้ะพี่นี่มหาราชเนาะใบใหม่เห็นนะ ใบใหม่กำลังกลางกำลังกลางป้ายทุกใบเลยครับพี่ป้ายสวยๆเลย ฟอร์มใบแข็งๆดกๆมหาราช250เด้อจ้า เปิดมาทางด้านนี้กันหน่อยดาราตอนนั้นเมื่อกี้ดารานพรัตน์ใช่ไหมอันนี้ดาราหน่อยดาราจักรยานแฮะ ดาราจักรวาลจ้าพี่ดาราจักรวาลนะดาราจักรวาล ไม้ใหม่ชื่อแบบยิ่งใหญ่สุดๆดาราจักรวาลนะพี่ไม่ใช่ดาราโลกไม่ใช่ดาราอะไรทั้งนั้นเป็นดาราจักรวาลยิ่งใหญ่ ปานอยู่ในกาแล็กซี่ด่างแดงสวยๆครับพี่ดาราจักรวาลกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว550 บาทครับพี่ดาราจักรวาลเนาะ อ่ะ นี่กระถาง6นิ้ว ฟอร์มด่างสวยๆจะ550 บาทดารา จักรวาลด่างทุกใบไม่มีหลุดจะด่างทุกใบไม่มีหลุดเนาะดาราจักรวาลตัวนี้ สวยจัดแจ่มจริงใครรออยู่นะมีตอนนั้นมีปล่อยไปก็ หมดไปแล้วนะรุ่นนั้นอันนี้มีแบ่งจะ550จะไปพี่ดารา จักรวาลดาราจักรวาลสวยๆจ้ะสวยๆ อันนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรนะครับพี่มณีล้อมเพชรเนาะหน้าปกติหน้าปกติหน้าปกติ original ดั้งเดิมดั้งเดิม ดั้งเดิมดั้งเดิมหน้าสวยๆมณีล้อมเพชร อันนี้ทำไมใบดกอ้าว สองต้นในกระถางสองต้นในกระถางอ่ะ450ครับพี่ จัดไปคุ้มเลยต้นนี้ผมว่าทำไมใบล่างใบเบี้ยมันดกแปลกๆอีกแล้วนี่เฮ้ย สองต้นเลยจ้ะมณีล้อมเพชรเนาะ450ครับพี่ๆหน้านี้ หน้าด่างชมพูสวยๆ original มณีล้อมเพชร สวยเด็ด2ต้นใน1กระถาง450แจ่มๆจ้าอ่ะต้นที่1แล้วกันครับพี่ต้นที่1เนาะมณีล้อมเพชรต้นนี้ ต้นที่1ต้นที่1นะผมวางก่อนต้นที่1เพราะว่าบางทีผมถือแล้วเดี๋ยวอาจจะหัวโยกหัวคอนเดี๋ยวดูหน้ากันไม่รู้เรื่องครับพี่ผมนิ่งให้เอาวาง450อันนี้2ต้นในกระถางเลยหรือใครชอบความ จัดจ้านในย่านนี้ต้นนี้ครับพี่ มณีล้อมเพชรหลอดไปนี่คือสวยเด็ด แจ่ม แจ่มจัดสุดเด็ดสุดตะตีอะไรก็ว่ากันไป450จ้ะ มณีล้อมเพชรอันนี้คือด่างดีด่างจริงด่างจัดด่างจริงด่างดีด่างจัดเลย450กระถาง6นิ้วมณีล้อมเพชรต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เนาะต้นที่2ครับพี่ต้นที่2อ่ะหงายมือดีกว่าไม่อยากให้เห็นเล็บครับพี่เล็บคนปลูกบอนธรรมดาครับพี่ ขาวจั๊วะ <laughs> เพราะว่า อยู่กับดินเนาะอยู่กับดินอยู่กับใบชำฉาพี่เนาะ อ่ะ450จ้ะ450มณีล้อมเพชรต้นที่2หน้าด่างสวยหลอดใหม่นี่คือรับประกันเคลมเลยพี่เคลมนี่หมายถึงว่าถ้าไม่ด่างผมเคลมเงินคืนให้แต่ว่าผมไม่ได้เคลมหรอกเพราะว่าน้องด่าง 1,000,000% ฮันแน่ด่างอยู่แล้วครับพี่ชมพูแป้นออกมาเลยหลอดใหม่ อ่ะอีกสักต้นมณีล้อมเพชรต้นที่3อันนี้ก็ สวยแพ็คคู่กันไปเลยจ้ะ สวยแพ็คคู่นี่ครับพี่สวยแพ็คคู่เนาะเห็นไหมซ้ายขวา ซ้ายขวานี่คือมี2ต้นครับพี่2ต้นในกระถางมณีล้อมเพชรต้นที่3นะครับต้นที่3เนาะต้นที่3แล้วกัน number ใส่ number ให้ นี่มี2ต้นในกระถางเลย450กระถาง6นิ้วครับพี่มณีล้อมเพชร สวยๆจ้ะสวยๆเลย แล้วก็ขอขึ้นอันนี้หน้าดั้งเดิมนะขอขึ้นต้นแผง หน้าชมพูใบใหม่มันออกอมส้มๆแล้วพี่ชมพูอมส้มอ่ะ มณีล้อมเพชรแผงหน้าชมพูสวยจัด สวยสุดในรุ่นแล้วกันต้นนี้อ่ะ450เช่นกันครับพี่อันนี้คือหน้าแผงนะ หน้าแผง ชมพูแล้วก็ใบใหม่จะเริ่มออกอมส้มๆแล้วพี่เนาะน่าจะออกส้มแล้วแผงชมพูอมส้มแล้วตอนนี้ สวยมากต้นนี้ดูดีอนาคตไกลครับพี่ฟันธง <laughs> ฟันธง450มณีล้อมเพชรแผงจากมณีล้อมเพชรแผงต้นนี้เนาะหน้าแผงหน้าแผง ก่อนหน้านี้ขึ้นไป3ต้นนี่คือเป็นหน้า original หน้าเดิมนะครับพี่เนาะอันนี้หน้าแผงขึ้นให้ต้นหนึ่งแล้วกัน หรือจะเอาอีกสักต้นอีกสักต้นไหมเอาเผื่อเป็น choice เผื่อเป็น choice แล้วกันอันนี้ต้นที่1มณีล้อมเพชรแผงกระถาง6นิ้ว450ต้นที่1จากต้นที่1เผื่อเป็น choice ต้นที่2ครับพี่อ่ะขึ้นให้เผื่อเลือกเผื่อเลือกเผื่อเลือกนะคนเรามีสิทธิ์เลือกใช่ไหมพี่ถูกใจค่อยจัดใช่ไหมจะประหยัดทำไมฮันนะ450มณีล้อมเพชรแผงหน้าชมพูใบใหม่ก็ออกอมส้มเช่นกันครับพี่เหมือนต้นเมื่อกี้เลยอันนี้ต้นที่2แล้วครับมณีล้อมเพชรแผงต้นที่2เนาะ ต้นที่2ต้นที่2มณีล้อมเพชรแผงต้นที่2 450หน้าแผงสวยแจ่มๆสวยแจ่มๆกระถาง6นิ้วจากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว จัดไปจัดไป โอเคสนใจต้นไหนก็จัดเลยนะครับพี่เนาะอันนี้อีกสักรอบหนึ่งวนมาด้านนี้อสงไขยนะครับอสงไขยใหญ่เนาะ ไซส์แม่พันธุ์หน้าสวยๆแบบนี้จ้าพี่ๆกระถาง6นิ้ว นี่คือรุ่นนี้ผมว่าหน่อแทงมาแล้วแหละอาจจะยังอยู่ในดินอยู่ยังไม่โผล่นะพี่เพราะว่ารุ่นเดียวกันหน่อมาหมดแล้วเนาะ นี่500 บาทอสงไขยใหญ่6นิ้วสนใจโทร add ไลน์0649310997นะครับพี่เนาะ234บารมีบอนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้น้องหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าสนใจต้นไหนกริ๊งกลางมาเลยครับพี่กริ๊งกลางมาเลยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า